สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด สำนึกผิดหรือแค่ดราม่าชาวเน็ตตั้งโหวตหลังแมท ภีรนีย์ขอโทษทั้งน้ำตา มาแล้วค่ะฟีดแบ็กชาวเน็ตหลังแมท ภีรนีย์แถลงข่าวรอบ2แบบซอฟๆยกมือไหว้ขอโทษสังคมด้วยน้ำตาคลอและเสียงสั่นเครือพร้อมออกปากขอยอมรับทุกอย่างไว้เพียงคนเดียวซึ่งผลตอบรับจากเหล่าชาวเน็ตทั้งหลายก็ยังคงความร้อนฉ่าเช่นเคยยกตัวอย่างเช่นในเว็บดัง pantip.com ได้มีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงประเด็นนี้กันมากมายโดยบางรายถึงขั้นตั้งกระทู้โหวตสอบถามความคิดเห็นว่าสิ่งที่แมทพูดออกมาในวันนี้นั้นเกิดจากการสำนึกผิดจริงๆหรือแค่เสแสร้งดราม่าสยบกระแสกันแน่ซึ่งผลโหวตที่ออกมาเสแสร้งมากกว่าสำนึกผิดในขณะที่อีกกระทู้หนึ่งมีการตั้งข้อสังเกตว่าแมทน่าจะเป็นดารานักแสดงที่โดนกระแสดราม่ารุนแรงมากที่สุดเท่าที่วงการดาราไทยเคยมีข่าวเช้ามาซึ่งสาเหตุก็เพราะความรุนแรงของโลกโซเชียลที่ทุกคนสามารถคอมเมนต์สิ่งที่คิดส่งต่อไปสู่ตัวของดารานักแสดงได้โดยตรงนั้นเองขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ